สวัสดีครับจ่านาถพระภูธรนะครับวันนี้จะเป็นคลิปที่จะมาพูดถึง พระนะครับที่จ่านะครับแขวนบูชาอยู่นะครับซึ่งมี คนข้อความส่วนตัวมาสอบถามนะครับว่าจ่าแขวนอะไรบ้าง องค์ไหนบ้างนะซึ่ง จ่าก็จะมารีวิว สร้อยพระของจ่านะครับที่จ่า บูชาอยู่นะครับในช่วงนี้นะจ่าก็จะมี2เส้นนะครับตอนนี้เส้นแรกจะแขวนนะครับเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เป็นหลักนะครับเส้นที่2นี่จะเป็นเส้นที่ แขวนประจำนะครับแขวนทุกโอกาสนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือว่าแขวนในชีวิตประจำวันปกตินะครับ ซึ่ง สองเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่จ่าแขวนประจำอยู่ เดี๋ยวจ่าให้ดูสั้นเบื้องต้นกันนี่ อันนี้เส้นนี้ก็คือ บูชานะครับแขวนบูชาตอนทำงานนะครับตอนทำงานแต่ละองค์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจ่าจะ รีวิวให้ดูนะครับรีวิวให้ดูนะครับเส้นนี้มี5องค์นะครับเส้นนี้มี5องค์ เส้นนี้นะครับเส้นนี้มีองค์เดียวนะครับ ถ้าใคร ดูคลิปจ่ามานะครับ จะรู้นะครับว่ารุ่นอะไรเนี่ยแค่เห็นนิดเดียวก็รู้แล้วว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวทำไมจ่าถึงต้องแขวนนะครับจ่าจะพูดให้ฟังนะครับ เห็นไหมอันนี้ เป็นสร้อยนะครับสร้อยของจ่า2เส้นนะครับ เดี๋ยวเส้นแรกก่อนจ่าให้ดูเส้นแรกก่อนแต่ละองค์ เบื้องต้นคืออะไร นี่นะครับนี่คือเหรียญ กูผู้ชนะไพรีพินาศนะครับกูผู้ชนะไพรีพินาศ เหรียญนี้สร้างประมาณ ปี28นะครับดูก่อนนะกูผู้ชนะไพรีพินาศนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ภายหลังนะครับเหรียญนี้ว่าทำไมผมต้องแขวน นี่ด้านถัดมาเหรียญนี้คุ้นเคยใช่ไหมครับ เหรียญสามัคคีมีสุขนะครับกูผู้ชนะนะครับหลังสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผมเหรียญนี้ผมก็พกติดตัวเสมอครับเพราะว่าผมต้องการความแคล้วคลาดในชีวิตนะครับรวมถึง ขอพรด้าน เรื่องปลดหนี้ปลดสินเนาะ ที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่เคยดูไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็พระคำข้าวนะครับพระคำข้าวองค์นี้ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่สนิทกันเคารพนะครับท่านให้มานะครับ ก็แขวนติดตัวไว้นะครับจริงๆสวยๆผมก็มีนะครับแต่ว่า ผมบอกเสมอนะครับว่าพระนะครับ ไม่ว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราศรัทธานะครับพุทธคุณเท่ากันนะครับพุทธคุณเท่ากันนะครับ นี่เหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้ พระศิวลีนะครับพระศิวลีนะครับหลังพระสังกัจจายนะครับวัด ออกวัดเทพากรนะครับประมาณปี15นะครับเหรียญนี้หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับผมก็นับถือหลวงพ่อกวยเช่นกันนะครับ ศรัทธาด้วยใจเคารพเช่นกันนะครับ นี่ก็ของหลวงพ่อกวยนะครับ ร่วมพิธี เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ชัดเจนเลยหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยแต่ว่า อันนี้เป็นเหรียญ น่าจะรุ่นแรงครูนะปี60ผมเช่ามาแล้วก็ลืมละตอนนี้เริ่มลืมแต่ว่า ถ้าดูจากด้านหลังก็น่าจะเป็นรุ่นแรงครูปี60นะครับเนื้อน่าเป็นชุดกรรมการนะครับอันนี้ ก็ราคาก็ ไปแล้ว อันนี้ เป็นพระไพรีพินาศนะครับไพรีพินาศนะครับของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับซึ่งท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านยังอยู่นะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีผมไปบ่อยนะครับชุดนี้คือ ใช้ในการทำงานนะครับเน้นหลักๆคือ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้นะครับองค์เดียวเที่ยวทั่วโลกนะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูคลิปนี้นะครับเพราะ เหตุใดผมถึงต้องแขวนนะครับองค์นี้ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะครับปกตินะครับรวมถึงไปเที่ยวเดินทางไปที่ไหนนะครับ พระคำข้าวรุ่นพิเศษนะครับติดพระบรมสารีริกธาตุ5พระองค์นะครับนี่ องค์ใหญ่ๆเลยอันนี้ผมก็ คัดสวยเก็บไว้นะครับโอ้แค่ค่าพาตอนนั้นก็ หลายพันนะน่าจะ 6-7 พันจำไม่ได้ค่าทองอีกสัก 7-8 พันณตอนนั้นนะหลายปีแหละ องค์นี้นะครับยันอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าพิเศษมากๆนะราคาถึง ทะลุ 5-6-7 พันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ ผมส่องดูแล้ว ใช่อยู่เป็นมวลสารแต่ว่าอันนี้ชอบโดยส่วนตัวนะครับชอบโดยส่วนตัวก็คือ ลักษณะคือยาวสวยงาม นี่ก็เป็นองค์ประจำกายอีกองค์หนึ่งนะครับ ในช่วงนี้แขวนชุดนี้นะครับแค่นี้ก็โอ้โห จริงๆไปได้ทั่วโลกนะครับไม่เคยกลัวอะไรเลย นะ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ดูกันแล้วนะครับสร้อย2เส้นของจ่านะครับว่า มีอะไรบ้างเส้นนี้นะครับการทำงานนะครับ เน้นคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรวมถึงใครคิดร้ายคิดไม่ดีต่อตัวเรานะครับมีความเป็นไพรีพินาศนะครับไพรีพินาศแพ้ภัยตนเองไปในที่สุดนะครับและที่สำคัญคือจริงๆมีลาภมากด้วยนะครับแฝงอยู่ในนี้ด้วยนะ อันนี้เส้นที่2ใช้ชีวิตประจำวันปกตินะครับ ก็คือ องค์เดียวลุยทั่วโลกเที่ยวทั่วโลกนะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูนะครับคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ